เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นไลฟ์สดขายกาแฟขายโกโก้กับนัตตี้นะคะ เพิ่นเว้าว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ มีคนนะอยากได้สูตรกาแฟอยากได้สูตรโกโก้ อืม ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อไปถามเอาฮอดถึงโรงงานพู้นน่ะค่ะ นั่นล่ะ ซุมก๊อปปี้เออจักแม่นผู้ใดน้อนี่เนาะบอสบิ๊กเพิ่นบอกว่าเอาไปแล้วก็บ่ปังเอาไปโลดว่าซั่นเดะอืม เพิ่นก็บ่ว่าหยังค่ะ เพราะว่าคุณแม่เจ้าของโรงงานนั่นเพิ่นบอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องอืมคนพยายามจะก๊อปคนพยายามจะลอกการบ้านก็ลอกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบ่แม่นว่าเขาเฮ็ดอิหยังไปแล้วก็เฮ็ดตามเขาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง ล่าสุดก็มีประเด็นดราม่าใส่ชุดไทยไลฟ์สดขายของนะคะ คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เพิ่นใส่ไลฟ์มื้อวันลอยกระทงน่ะจ้ะแล้วทีนี้เถิดมาอีกสองมื้อค่ะ ก็มีคนใส่ชุดไทย แล้วบัดนี้ เอฟ ซี ก็ว่า โอ๊ย ใส่ชุดไทยคือกัน แต่ว่ามันก็บ่คือกันจั่งซี้นะพี่น้อง บางคนก็ใส่ชุดไทยเฮ็ดทรงผมจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่เข้ากันจั่งซั้นจั่งซี้ เพจใหญ่ก็เอามาเว้านะพี่น้อง เอามาเว้ามาเว้าพื้นนะคะ อืม นี่ล่ะค่ะข้อยก็เลยไปสืบเสาะตามเผือกตามเสือก เรื่องของคนอื่นค่ะพี่น้อง อันนี้คืองานของข่อยนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะ กิน กินแล้วแล้วก็นอนพัก นอนพักแล้วเราก็ตื่นมาเสือกเรื่องชาวบ้านนะคะพี่น้อง เออก็ประมาณนี้นะคะ อาชีพครีเอเตอร์มันก็เป็นจั่งซี้ละก็จั่งซี้นะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้นะคือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเพิ่นบอกว่าเขาพยายามจะก๊อปสูตรกาแฟนู่นนี่นั่น เพิ่นก็เลยเออบ่สนใจมาพักหนึ่งแล้วเพิ่นก็ไปขายยาดม ไปขายยาดมฟินแฮงอะเดะเพิ่นก็ขายได้หลายเด้พี่น้อง ได้ยอดหลายเด้อค่ะ แล้วบัดนี้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ไปชวนน้องเบสเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดคลิปอิหยังต่างๆน้องเบสก็บอกว่า อืมมีคนเฮ็ดหลายเลยจั่งซั้นจั่งซี้บอสบิ๊กก็เลยบอกว่าอยู่ซื่อๆสิพาเฮ็ดน้องบีน้องเบสก็เลยอยู่ซื่อๆบอสบิ๊กก็พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้องพาเฮ็ดไลฟ์สดแฟนเดย์พาเฮ็ดอิหยังต่างๆนั่นน่ะค่ะซึ่ง ก็ได้เงินหลายนะคะ บี บี Fan Day เพราะว่าด้อมของบอสบิ๊กด้อมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเวลาเพิ่นสั่งของแล้วอั่นเพิ่นบ่ cancel เด้อจ้ะอ่ามื้อนั้นเพิ่นไลฟ์สดขายน้ำหอมก็ขายได้หลายได้ยอดหลายนะจ้า เสร็จแล้วที่นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเพิ่นก็มีงานไลฟ์สดเข้ามาเรื่อยๆเด้พี่น้อง ล่าสุดนะก็มีไลฟ์สดคู่กับน้องโมเน่น้องโมเน่อันฝาแฝดลูกสาวของอัน อ่าคุณคุณเมย์เจ้าของแบรนด์นั่นนะคะ นั่นล่ะ งานไลฟ์สดเข้ามาเรื่อยๆคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนเพิ่นชำนาญในเรื่องการไลฟ์สดขายของอยู่แล้ว ตั้งแต่เพิ่นไลฟ์กับ ลูกน้องเพิ่นหรือว่าไลฟ์กับอันนัตตี้ในช่องต่อต่อน่ะ มีคนอุดหนุนสินค้าเพิ่นตั้งหลายค่ะ ได้ยอดตั้งหลายค่ะพี่น้อง ก็เลยมีแต่คนอยากจะก๊อปปี้นู่นนี่นั่น ขนาดยาดมก็ยังก๊อปปี้จ้ะ ก็สิก๊อปปี้บ่ซุอย่างนะคะ แต่บางเทื่อก็ ก๊อปปี้ก็ เขาก็ได้ยอดอยู่นะคะ แต่เขาก็ขายขายบ่แพง ขายหนึ่งแถมหนึ่งหรือว่าอีหยังสิ ก็รอเบิ่งต่อไปนั่นนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เป็นนัดขึ้นศาลแล้วเด้อจ้า คาดว่ารอบนี้แม่ใหญ่เพิ่นจะเลื่อนบ่ได้แล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าเลื่อนมาหลายรอบแล้วค่ะ เป็นจั่งใดเดี๋ยวข่อยสิมาเว้าให้ฟังอีกเด้อจ้าข่อยก็ไปเสือกต่อก่อนนะคะ ยามมื้อคืนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนนะคะ สืบเสาะเสือกเรื่องชาวบ้านค่ะ เอาข่าวมาเว้าให้ซุมเจ้าฟังนี่ล่ะ อืม ก็มี เอฟ ซี ฝั่งนั้นมาด่าข่อยหลายหลายคนอยู่เด้อพี่น้อง แต่ข่อยก็บ่สนดอกจ้า เพราะว่ามันเป็นงานของข่อยนะคะ สวัสดีค่ะ